สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับพวกเรากันอีกแล้วนะคะ พี่แอนค่ะ
น้องอุ้มค่ะ
คลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เราก็อยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยค่ะน้องๆ แต่ว่าวันนี้นะคะ พี่แอนกับน้องอุ้มเนี่ย เราก็จะมาตามหารูปภาพสุดฮิตนั่นเองนะคะน้องๆ
ใช่ทุกคนอย่าว่าดีมีคนจ้างเราตั้งล้านหนึ่งเพื่อมาหารูปเนี้ยอ๋อแล้วก็เราพกไฟฉายมาแค่อย่างเดียวนะคะทุกคนเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยไม่ได้แน่
เพราะว่าในเนี้ยมันมืดมากๆเลยนะคะ ต้องมีไฟฉายเนาะ
ใช่เนี่ยค่ะทุกคนเนี่ย
นี่นี่นี่อุ้มมี่นี่ไง เป็นรูปภาพแบบเนี้ย
แบบนี้แบบนี้แหละเขาตามหาเป็นล้านๆอ่ะ
เป็นเป็นผู้หญิงปะ เป็นรูปผู้หญิงปะ
ผู้หญิงแก้มโหนกมากค่ะทุกคน
พี่ว่ามัน มันน่าจะเป็นไฝมากกว่านะคะน้องอุ้มมี่
แก้มแหละหนูว่าเออ
เรามาฝั่งนี้กันดีกว่าค่ะ ไป ตามหากันเลย
พี่แอนเราจะเจอไหมล่ะคะ
เจอสิ มามามา มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ เห็นไหม
ทำไมหนูรู้สึก
มีคนมาตามหารูปภาพนี้ตั้งหลายนะ
เราต้องชนะให้ได้นะไม่งั้นเนี่ยเราไม่ได้รูปสวยๆแน่พี่แอนหนูรู้สึกว่ามันแปลกๆอ่ะเราเราไม่มันเราว่ามันรู้สึกน่ากลัวไงไม่รู้อ่ะพี่แอน
มา เดินตามพี่มาเรื่อยๆเลยนะ พี่เห็นเขาเดินมาฝั่งนี้แหละ
พี่จะเดินตามไปหรอพี่แอนหนูว่ามันน่าจะต้องลึกลับแน่นอนดูดิพี่
เราเข้ามาลึกมากๆ แต่ว่ามาเร็วมาเร็ว
อุ้ยค้าง
ต้องตามกันมาติดๆเลยนะ ไม่งั้นเราจะหากันไม่เจอเลยนะ
เพื่อนๆเขาทำอะไรกันอ่ะ
เขาก็ไปตามหารูปภาพเหมือนที่เราตามหานี่แหละ
พี่แอนหนูมีอะไรจะบอกอ่ะเรากลับมาที่เดิมมันอ่ะพี่แอนทำทุกอย่างเป็นสีแดงอ่ะ
มามาตามพี่มา
แต่เมื่อกี้ทุกอย่างมันเป็นสีแดงไปหมดเลยนะพี่แอน
เฮ้ย ไปไปไปเรากลับเข้าเรากลับไป เรามาทางใหม่ดีกว่า
พี่แอนมันกำลังอยู่แถวนี้มันขึ้นสีแดงมันมีเสียงอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูผมมาด้วยพี่แอนมันน่าจะอยู่แถวนี้แน่ๆมันเป็นสีแดงแบบนี้หนูว่า
มาฝั่งนี้ดีกว่า มาฝั่งนี้ดีกว่า เราก็ต้องเดินหลบมันอะพี่แต่ว่ามันไม่ได้หาเราเจอง่ายขนาดนั้นนะ
อ๋อหนูเข้าใจแล้วพี่แอนคือจริงๆอ่ะให้เราโป๊ะมันก่อนแบบอย่างเช่นแบบชนเหมือนพี่แอนอ่ะแต่ถ้าเราแบบยังไม่โป๊ะอ่ะมันไม่ได้ตั้งใจจะแบบมันเลงเราขนาดนั้นอ่ะพี่แอนเราต้องแบบอย่างเช่นแบบเดินชนมันอ่ะ
มัน มันไม่ได้มันไม่ได้มาหาเราง่ายขนาดนั้นอะเออ
ใช่
แต่ว่าตอนนั้นพี่บังเอิญไปมันก็เลี้ยวแล้วก็โดนพอดีเลย
ใช่เพราะพี่แอน
มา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 ฝั่งนี้
ถ้าเราเดินอ้อมหนีมันมันก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันไม่ได้ว่ามันไม่ได้โดนเราอยู่แล้ว
เฮ้ย ตอนเนี้ยเรายังไม่เจอสักรูปเลยนะ
พี่แอนทำไมมันหนาวจังเลยล่ะเนี่ย
ตามพี่มาเถอะ
เพื่อนออกเหรอหรืออะไรอ่ะพี่แอนหนูเจอสีแดง
นั่นแหละเข้าไปในนี้
พี่แอนนั่นหรอ
นี่ไงเราเจอรูปภาพแล้ว
หูยอาจจะ
เก็บพี่จะเก็บไฟฉายแล้วก็เก็บเอารูปนะ
หนูกำลังเลย ทำไมหนูเก็บไม่ได้
เก็บไฟฉายก่อน
อ๋อ
ได้ยัง
เสียงอะไรอะ
ได้มาหนึ่งแล้ว อุ้มมี่ได้หนึ่งหรือยัง
ได้ไปหนึ่งอะไรพี่แอนหนูได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้มันน่ากลัวมาก
ไป ได้มาหนึ่งแล้วเราก็ออกกันเถอะ
ไปกันไปกัน
ไปตามหาต่อไป
แล้วถ้าเราตุยเนี่ยมันจะหายไปไหมคะพี่แอนไอ้รูปภาพที่เราสะสมเนี่ย
น่าจะไม่นะ
โอ้ดีเลยค่ะ แต่ก็อยากให้ไฟฉายเลิกหายเถอะเพราะว่าเนี่ย
ไปฝั่งนี้ดีกว่ามา
พี่แอนทำไมมันร้อนๆอ่ะร้อนแล้วก็หนาวแล้วก็ร้อนเนี่ยก็หนาวเนี่ยอุณหภูมิวัดไม่ถูกเลย
ตามมาตามมา
แล้วเราจะเจอรูปเมื่อไหร่อ่ะพี่แอน ทางนี้ไหมอ่ะหนูหนูคิดว่าทางเนี้ย
เราต้องไปทางที่มันแบบมีซอกมีมุมนิดนึง
เฮ้ยเจอแล้ว
ไหนไหนไหน
มานี่หนูเจอแล้วหนูตาไว
สีแดงๆในมุมใช่ปะ มามามาเอ้าไม่ใช่ฝั่งนี้หรอ
ไม่อาจจะอยู่ในนี้แหละ
เราจะเจอตัวไอ้นั่นต่างหากแล้ว นาน ดูแล้วดูแล้ว
อ๋อมันไม่หายค่ะทุกคน พี่แอนอยู่ไหนอ่ะหนูกลัวตัว เราไปกันเถอะ
ทำไมมันอยู่แต่ตรงเนี้ย
ก็เป็นจุด save ที่คนกำลังหนีไงพี่เอมันก็ต้องล่าคนตรงนี้แหละ
ไป
มันจะอยู่สักส้มสองมุมนึงอะ พี่แอนในนี้แน่นอนหนูว่า
พี่กำลังเดินตามน้องอุ้มมี่อยู่นะ อุ้มมี่ไปไปไปเราเราต้องเดินไปเรื่อยๆอ่ะพี่ว่า
สักทางหนึ่งอะ
มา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 ฝั่งนี้มาฝั่งนี้
อ๋อไม่หนูตาลายหมด
เดินตามมาฝั่งนี้อุ้มมี่
อุ้ย
เราต้องไปพร้อมกันมันจะได้หาเจอพร้อมกัน
ตามีคนหนึ่งตุยเหลือก็มาทางนี้เหรอพี่แอนหนูว่า
พี่
พี่แอน ทุกคนเขาไปผิดทาง เขาเป็นคนที่เขาไปผิดทางคนอื่นเขาไม่ไปผิดทางนะเขาเป็นคนที่เขาไปผิดทาง แต่เราก็จะตามพี่เขาไปพี่แอน โอ้ย
อุ้มมี่มาฝั่งนี้
มันมีซากศพคนตุยด้วย
ไปเรื่อยๆอ่ะมันเห็น เราต้องพยายามไปเรื่อยๆบางครั้งอ่ะเราเดินไปเดินมามันก็วนกลับมาที่เดิมนะ
รู้สึกว่าที่นี่เป็นที่เดียวไงไม่รู้อะ
มันก็คล้ายๆกันหมดอะแต่ว่า
ตรงนี้ดีกว่าหนูว่า
มันมีแค่เจ็ดอันน่ะเราต้องหาแค่เจ็ดอันแต่ว่าโอ้ขนาดเจ็ดอันยังหาไม่เจอเลยหาเจอแค่อันเดียวเองซอกนี้หรือเปล่าอันนี้หรือเปล่าอุ้มมี่
รู้ว่า โซ่นี้เราเคยเก็บมาแล้วไม่ใช่หรอ
นี่ไง
เออไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บ โอ้ยมันจะหายากขนาดนี้
โอ้ยอย่าเหยียบรูปฉันสิจะเอาไม่ได้
เอาไม่ได้เหมือนกันวะ
ไปอุ้มมี่มาฝั่งนี้
เอาไม่เอาไม่ได้อ่ะอ๋อ
ก็เก็บไฟฉายก่อนสิ
แล้วพี่เดินหนีอุ้มทำไม
มานี่ฝั่งนี้เนี่ย ไป
มาทางนี้เลยพี่ยังยังไม่ได้กดเปิดไฟนะทุกคนนะเรากดไปที่ไฟฉาย เฮ้ยอะไรอ่ะ
มามามา เฮ้ยห้องอะไรอ่ะอุ้มมี่มาเร็ว เดี๋ยวไม่ทันห้องอะไรเนี่ย
ไม่เอาไปนี่ก่อนเป็นสีแดงๆหนูก็เจอแล้ว
เอ้าเข้าไม่ได้
วันนี้หนูเจอแล้ว
โอ้นี่ทางออก
ทางออกตอนจบเกมไง
อุ้ยแล้วเราจะหาทางออกเจอปะเนี่ยถ้าสมมติว่าเราได้ครบอ่ะ
พี่ระวังระวังระวังอยู่ตรงนี้แหละ
อุ้ยพี่ได้สามอันแล้ว
เฮ้ยมันเฮ้ยมีคนตุย ระวังระวังระวังมันน่าจะอยู่แถวนี้
มันมาแล้ว
เฮ้ยพี่แอน
เมื่อกี้พี่เห็นมันอยู่ข้างนั่นน่ะ ฝั่งนั้นน่ะ
ใช่ใช่เมื่อกี้เห็นเพื่อนตัวกันมันระนาดระนาดเลย
ไปมันมันไปฝั่งนั้นเรามาฝั่งนี้ดีกว่า มาดิ
มาแล้วหนูยิ่งกลัวอยู่
ไม่ต้องกลัวหรอกมันไม่ได้ฆ่าเราง่ายขนาดนั้น
พี่แอนนี่ หนูไม่เข้าใจเลยรูปมันก็เหมือนเหมือนกันทำไมต้องให้ทำไมต้องจ้างตั้งเจ็ดอันด้วยหนูไม่เข้าใจจริงๆเลยเนาะพี่แอนเนาะ
ตามพี่มาหรือยัง ไปฝั่งไหนดี ฝั่งนู้นดีกว่า
ทางเดิมนะ ทางเดิม
มันก็เป็นเหมือนกันหมดนั่นแหละ next เมื่อกี้เราเดินไปฝั่งนู้นแล้ว เราเดินกลับย้อนกลับมาฝั่งนี้ดีกว่า
เราไม่กลัวเจอมันนี่ไง
เฮ้ยคนอยู่ฝั่งนี้กันเยอะนะ
แต่ว่ามันมีของอ่ะ
เขาก็เดินหาเหมือนเรานี่แหละ มันต้องอยู่ที่ใดที่หนึ่งเราก็ต้อง เราก็ต้องแบบเดินไปเรื่อยๆอ่ะ เดินแบบ
อืมอย่างก็เหนื่อยเลย
เดินเดินสุ่มอ่ะเราก็เจอเองอ่ะ
ตอนนี้ก็ต้องเหนื่อยมากๆแน่ๆเลยอ่ะ
เดินสุ่มกันว่าเอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน
ตามอุ้มมาเลยเดี๋ยวอุ้มพาไปค่ะทุกคนอุ้มเซียน หรือเปล่า
เดี๋ยวฝั่งนั้นมันมีปะ
ไม่มีหรอกมั้งหนูว่ามันเป็นจอลึกๆอ่ะ เดี๋ยวดูให้ไม่มีไม่มี
มามา
ถ้าเป็นเรื่อง
อืมไปฝั่งโน้นน่ะน่าจะมี
ถ้าเป็นสีแดงอ่ะให้วิ่งไปที่ไหนก็ได้โอ้โหเพื่อนพอเพื่อนรู้ว่ามันอยู่นั่นเขาก็พากันไปหมดเลยอ่ะ
อืม
ย่องมาเบาพี่อันเห็นมันกำลังจะไปสักที่นึงอ่ะย่องมาเบาแล้วหนีไปแล้วกัน
อุ้ม
มามานี่มานี่
เออเขาพากันไปด้วยกันหมดแล้วก็ไปกับเขาเถอะ
เป็นฝูงอ่ะแม่ง
เออถ้าถ้าไปด้วยกันเยอะๆอะดีนะ
เออแต่ว่ามันก็ดี
เฮ้ยนั่นไงสีแดงๆ
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูไม่ใช่พี่แอนไม่ใช่พี่แอนไม่ใช่
เฮ้ยนั่นไงไง เฮ้ยเหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่นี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 ่
หนีไม่ทัน
ไปอุ้มเจอทางไหนอุ้มพาไปอุ้มจำได้อยู่แหละ โอ้โหพี่แอนเราเปลี่ยนที่กันไหม
อุ้มได้เกียร์แล้ว
เจอ แค่สีเองอันนึงอุ้มไม่เอาอุ้มตุย
พี่กำลังเดินตามอุ้มอยู่ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปกัน
หมอกแดงแบบนี้มันน่าสงสัยจังเลย
เราจะไปพร้อมกันนะทีเนี้ย
ตามมาเลยตามมาเลยนะคะผมจำทางได้หรือเปล่าก็ไม่ทราบ
หนูจำได้เหรอ
หนูเดินไปชิดๆริมๆอ่ะหนูจำได้แค่นั้นแหละ
โอ้ย
อืมตามอุ้มมาก่อนวางใจอุ้มบ้างดิ อุ้มไม่แน่ใจอุ้มไปสองฝั่งไหนอุ้มฝั่งนี้อุ้มพี่เอ็น ฝั่งนี้มั้งหนูว่าไปดีกว่าไปกันไปกันฝั่งนี้ฝั่งนี้แหละ เนี่ยหนูผ่านศพตรงนี้แหละพี่แอน เอาจุดเกิดเลย อืมอุ้มน่าจะว่าอุ้มไปกับเพื่อนอุ้ยพี่แอนตามผู้ชายคนนี้มาอุ้มไปกับเพื่อนผู้ชายคนนี้แหละ แล้วอุ้มไปเจออีกอันนึงเป็นอันนี้มั้งไม่แน่ใจ ตามอุ้มมาตามยังมายังมายังมาเนาะ พี่แอนไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
มันก็พี่เดินตามอุ้มอยู่เนี่ย
ไม่พูดสักอย่างเว้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วห้องนี้แหละ
ไป
อ้าว
พี่ได้แล้ว
<laughs> ก็ได้แล้วเหมือนกัน
โอเค ไปต่อไป ไปต่อ number one number two number three สี่อันแล้วเหลืออีกสามอันใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ ให้สามอันเราต้องให้เราต้องมันจะเป็นเกมเราต้องวิ่งหนีมันแน่ๆเลยอะพี่แอนว่าปะ
ไม่ปะ
หนูว่าก็ประมาณนั้น
เห็นปะ
เอ้ยอย่าพูดแบบนั้นดิไม่น่ารักเลย
เอ้าพูดปั๊บปะนี่มัน
มันพูดแบบพูดไปใส่ ทางนี้นะทุกคนเชื่ออุ้มนะอุ้มเคยเล่นมาก่อน พี่หรือเปล่าพี่แอนหรือเปล่าวะ มันต้องซับซ้อน
ถึงเล่นก็จำไม่ได้อะเชื่อสิเพราะว่ามันลึกลับมากไปทางนั้นไม่ได้
อ๋อขอโทษขอโทษพี่ทำพี่ทำพี่แอนหนูว่าเรากลับไปทางไหนดีมันแดงไปหมดแล้วตอนนี้ เฮ้ย
ไป ฝั่งนี้ไม่แดงละ
มาตรงนี้กัน
เอ้ามีไหนวะ
ฝั่งแดง นี่อยู่นี่กระโดดอยู่
ไปไปเราลองมาฝั่งนี้ดูดิ
ฝั่งนี้เรายังไม่ได้ไปใช่ปะ
อืม
อุ้มน่าจะอุ้มไปสักสองสี่ห้าทางหกทาง คืออุ้มอ่ะ
สุดสุดสุดเลยเอ้า
อุ้มอุ้ม
ทำไมเข้าไม่ได้อะ ทำไมเข้าไม่ได้
ทางไหน
เออเข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว
พี่ยัง
มาอุ้มมี่เดินตามพี่มา
เมื่อกี้เหมือนพี่ยังเดินกลับหลังตัวเอง พี่ยังก็ปิดไฟทำไม
พี่ไม่รู้แล้วว่าตอนนี้เปิดไฟหรือปิดไฟ
อืมเขาอุ้มใช้อยู่ใช่ปะล่ะอะเอาอุ้มลองปิดแล้ว
มาเดินตามพี่มา
อุ้มใช้ไฟ
ดูดิมันพุบพับพุบพับพุบพับมากๆเลยอะตอนเนี้ย มาอุ้มมี่
ปิดใจไหมนะ
เสียงดีปะ
เสียงจริงอ่ะปลื้มเกมนี้เพราะว่าแอนิเมชันมันอ่ะมันเลิศมันชอบ
อืมฮึ
แอนิเมชันแอนิเมชันเสียงอ่ะมันได้อยู่ใช่ไหมพี่แอนอุ้ยอุ้มหลง
เฮ้ย เราเจอสี่อันแล้วอ่ะอีกอีกอีกแค่สามอันเท่านั้น
มันไม่หนูเจอตั้ง
เฮ้ยดูดิมีคนเดินวนไปวนมาแล้วก็เอากลับมาที่เดิมอีกแล้วปะ
อุ้ยนี่ไงนี่ไง
เอ้า เห็นไหมพากันกลับมาที่เดิมอีกแล้ว อุ้มมี่ดูดิ ตรงที่เราเคยเก็บได้อะเราเดินออกมาเดินออกมาฝั่งนี้ดิ เดินออกมาฝั่งนี้
ฝั่งไหน
เนี่ย
อืมแล้วต้องไปฝั่งนี้ด้วย อุ้มจำได้แล้วแถวนี้แหละแถวนี้แหละอุ้มจำได้แล้วตามอุ้มมา
จริงหรือ
อุ้มเริ่มจำได้แล้วสมองเริ่มมาแล้ว
สมองเริ่มไม่ดีแล้วใช่ปะ
นี่
เฮ้ยนี่ไงสีแดงๆเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละที่อุ้มอุ้มเกือบได้ยังวะ
ได้ยัง
ยัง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 
เอ้าพี่ได้แล้วอ่ะ
อุ้มก็เหมือนกัน
มีแต่อันที่เราได้แล้ว
ถ้าตามอุ้มจำได้แล้วอุ้มจำได้แล้วตามอุ้มมานี่ เออไม่น่าตามอุ้มมานะหนูว่าตรงเนี้ย
พี่ตุย อุ้มเดินไปเลยให้มันตุยเลย
อืม ไปตามอุ้มมานี่
อืม
มันเดินหนีเรานะจริงๆอ่ะ เราหน้าไปชนมันอ่ะ
ทำยังไงดีเนาะฉันถึงจะชนะเกมนี้สักที เพลงใหม่เพลงใหม่
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะนะ
เพลงใหม่ดึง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 นิ่ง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  อียาอียาโอดึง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 
เราร้องเพลงอนุบาลอ่ะ
เอ้า
นี่อนุบาลเขาเปิดฟังไงตอนอุ้มเด็กอนุบาล
โอ้ย
ไม่เนี่ยมันนี่มันไม่ฆ่าพี่หรอก แต่อยากให้โดนมันฆ่าก็เดินไปชนมัน ไม่น่าใส่
เอาเรากลับมาที่เดิม
จุดเดิม
โอ้ยทำไมวนไปวนมาเนี่ย
มันมาทางนี้มาทางนี้
ทำไงดี
เพื่อนไปไหนอะ
เนี่ย อุ้มดูดิ นี่คือ
โอ้ยมันบอกทางอยู่นี่หว่า
นี่คือจุดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เราเกือบเก็บทุกจุดแล้วจุดนั้นยังไม่เก็บ เรา
อุ้ย
ไม่ถ้าเราเดินหนีมันอย่างเงี้ยมันก็เข้ามา
อ่ะ <laughs> โอเคค่ะน้องๆสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ พี่แอนกับน้องอุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
จื๊บจื๊บ
ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะจ๊ะน้องๆ บ๊ายบายนะ ไปแล้ว อุ้ยสนุกอยู่นะเกมนี้ดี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 
ใช่อุ้มแหละ
ถ้าถ้าคนที่มีเวลาเนี่ยมาเล่นเกมนี้เลย
แนะนำ
มันจะนานมากเพราะว่ามันจะหลงอยู่ในเขาวงกต